โอเครถมาครับรถเร็วเลขที่112จากเด่นชัยไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์ <coughs> ทุกคนผม มีเรื่องอะไรจะบอกนะ คือผมเห็นข่าวและข่าวช่อง32รถเร็วในที่168จากตันตากรุงเทพอภิวัฒน์ไปชนรถกระบะ2แม่ลูก เสียชีวิตทั้ง4ศพ นะครับ นะเห็นข่าวแล้วนะ และไอ้คนที่ขับรถคือเขาอะกินเหล้าแอลกอฮอล์ด้วยที่จริงอะเวลาขับรถหรืออะไรเขาไม่ให้กินเหล้านะ จะบอกให้ เวลาขับรถนะไปเจอทางรถไฟมั่งอะไรมั่ง แล้วคุณน่ะจะแหลก เหล้าทำไม นะ ดีว่าหัวเราจะของขี่ไวๆอ่ะ5227นะดีว่าหัว ไม่เป็นไรมากนะครับ มา วันนี้112ใช้หัวอะไร <coughs> 4201
ความแรกขอกำหนดของขบวนรถด่วน
นี่สวัสดีครับ
และสัมภาระของท่านต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านที่โดยสารทุกท่านใช้บริการสถานีรถไฟและปรับปรุง
วันนั้นเห็นไปพิจิตรเหรอ เออ
ใช่ ไปพิจิตร
นั่งเจ็ดไป
ใช่
ขอบคุณค่ะ
พี่เห็นข่าวยังอ่ะรถเร็ว168ไปชนอ่ะ
ไอ้ที่คนเมาหรืออะไรนะรถกระบะใช่ไหม
ใช่
ตายสี่คนเลยนะ
ใช่
ทางใต้ด้วยเนาะ
เออ ที่จริงรถไม่น่าตัดหน้ารถไฟเลยต้องให้รถไฟชะลอก่อน
ใช่ ใช่
ป้องกันเกิดอันตราย
แล้วให้เขาแบบ
เครื่องประดับมีค่าระหว่างการเดินทาง
ชะลอ ขับรถก่อนไง
ทั้งหมดขบวนรถไฟ
ไอ้
ส่วนใหญ่ก็เนี่ยตัดหน้าเรียบร้อย
รถกระบะอ่ะ ฮะ
ใหญ่ตัดหน้าชนกับลายอ่ะ
เออ
ปลอดภัยโปรดของอวัยวะส่วนต่างๆและหลังรถขบวนรถ
เนี่ยดูไว้ว่ารถมันขับความเร็วได้กี่โล 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเครถมาครับตัวเลขที่112แล้วก็ไปจอดที่ชุมแสงทับกฤชปากน้ำโพนครสวรรค์สถานีต่อไปครับ